สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็ วันนี้มีซีรีส์เรื่องใหม่จะมาแนะนำ
อือหือ
ก็คือเอาจริงๆซีรีส์เรื่องเนี้ย ตัวเราเองอ่ะเรายังไม่ได้ดูแบบเต็มๆเลย ก็คือแบบไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบแต่เราอ่ะรู้เรื่องมาตั้งแต่แรก
อื
คือเราอ่ะดูในแฮชแท็กใน
ม
Twitter แล้วก็พอ เพราะว่าเรารู้สึกว่า คือตอนนั้นเอาจริงคือยังไม่ว่างดู แต่ว่าทนกระแสไม่ไหวก็เลยเข้าไปเช็คเรตติ้งใน Twitter เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอเราได้แค่ดูแค่ กระแสหรือแฮชแท็กอะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ มีความเป็น symbolic สูงมากอะคือมันมีแบบ เครื่องหมายสัญลักษณ์หรือความหมายนัยยะแฝงอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมด
อื
แล้วเราก็เลยบอกเออโอเคเดี๋ยวรอแบบเรามีเวลาว่างแล้วเราจะมา
ม
in detail กับซีรีส์เรื่องนี้เพราะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีมันสวย มันมีความสละสลวยเกิดขึ้น และ ไปคอนเสิร์ตมา รับน้องพีพีเป็นลูกเรียบร้อยหลังจากเป็นป้าของน้องพีพีอยู่มาพักใหญ่
อ่าใช่คือพี่อะได้ยินน้องกุ๊กกี้บอกว่า
กี้ น้องสาว
บอกว่าอยากไปดูพี่พี
เนี่ยอยากดูพีพี ไอเราก็ต้องเดือดเนื้อร้อนหาบัตรให้เขาอีกอ่ะเราก็ไปดูด้วยเราก็แบบ อ่ะโดนได้น้องพีจริตคือน้องเป็นคนที่จริตถูกกับเรามากเราแบบเราชอบเด็กแบบนี้อะไรเงี้ยชอบเด็กแบบน้องพีพีอ่ะก็เลยแบบ
อ่า
โอเคฉันให้น้องพีพีเป็นลูก เป็นลูกคนแรกในวงการติ่ง20กว่าปีของเรา
อืม
ถึงขั้นแบบ ไลน์ไปบอกเพื่อน เพื่อนบอกว่ามึงจริงดิ20กว่าปีของมึงมึงมีลูกแล้วเพราะคนอื่นก็จะแบบเอ็นดูเป็นลูกเป็นอะไรเยอะแยะซึ่งเราไม่เคยรับใครเป็นลูกเลยเพราะเรารู้สึกว่าแบบ
อือฮึ
มันต้องมีบางอย่างที่มันต้องแบบใช่จริงๆเราถึงจะรับ
อื ม
อะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้เราก็แบบรับพีพีเป็นลูกแล้วก็เดี๋ยวเล่า background ซีรีส์นี้ก่อนก็คือซีรีส์เนี้ยตอนแรกมันเป็นโปรเจกต์เมื่อประมาณต้นปีชื่อว่า BKPP The Series ก็คือมาจากบิวกินพีพีก็คือน้องบิวกินนักแสดงนำกับน้องพีพีตอนนั้นเขายังไม่มีชื่อเรื่องกันเขาว่าเขาจะทำซีรีส์กันแล้วติดโควิด
อือฮึ อ๋อ
ก็เลยถ่ายทำไม่ได้ก็แต่ว่าช่วงโควิดก็จะมีแบบการเวิร์กช็อปแบบโดยซูมอย่างเงี้ยโดยแบบแอปพลิเคชันอะเนาะแล้วก็ทำเวิร์กช็อปกันแล้วก็เป็นเรื่องราวของ เด็ก เรื่องราวของเด็กเด็กช่วงจะเข้ามหาลัยแต่เป็นเด็กคือ มันพิเศษกว่าปกติคือเป็นเด็กต่างจังหวัดก็คือจังหวัดภูเก็ต
อ๋อ
เนื้อเรื่องดำเนินอยู่ที่ภูเก็ตน้องๆก็ต้อง move ตัวเองไปถ่ายทำที่ภูเก็ตทั้งหมด
อ๋อเหรอ
ใช่ใช้เวลาแบบ เป็นเดือนเดือนกว่าๆเงี้ยไปถ่ายทำทุกอย่างที่ภูเก็ตหมดเลยก็จะได้แบบ เราจะได้เห็น feel อีกอย่างนึงเพราะปกติซีรีส์ที่เราเห็นก็คือเป็นเด็กกรุงเทพเนาะ
อือฮึ
อันนี้ก็คือมีความเป็นเด็กภูเก็ตแบบเด็กต่างจังหวัดอะ
งั้นเราก็จะได้ฉากได้วิวอะไรที่มันเป็นภูอ๋อ
ได้วิวใช่มีแบบ แถวแบบตึกของแบบตึกของโอทาวอะไรแค่นี้
เป็นตึกอนุรักษ์ใช่ใช่ใช่
หรือแบบ ทะเลชายหาดอะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็ เลยชวนพี่แพงมาดูกันว่าจะตกพี่แพงให้น้องพีพีของหม่ามีได้หรือเปล่า
เออใช
<laughs> โอเคเดี๋ยว่เราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะไปดูกันเลยค่ะ อืม ความขี้เก๊กเนาะ
ผมก็คงบอกว่า ขอบคุณมากครับที่ ทำให้ผมอยากเอาชนะจนสอบติดนะครับ
อันนี้กลับไปปี59
อ๋อ
ด้านในวิ พันวา
เฮ้ยพ่อแม่ โอ้ยเอาสอบติดแล้ว
อันนี้มาแอบด้วย อ๋อกลัว
อ๋อ
ผมเจอกับมันครั้งแรก หน้าบอร์ดประกาศผลสอบ
อ๋
อัน
ถ่ายรูปกัน
อ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
มัน ก็กลายมาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
พวกเราอยู่ล็อกนะ
หมู่เราอยู่ลกเลยกลายเป็นชื่อกลุ่มของพวกเรา
หมูเราอยู่โลก
พวกเพื่อนๆชอบมากินหมี่ฮกเกี้ยนที่บ้านผม ยกเว้นมัน ที่ชอบกินเส้นหมี่หุ้นในหมี่ฮกเกี้ยนอยู่คนเดียว
เส้นหมี่หุ้น
มีหุ้นอะไรมีข่าว
เส้นหมี่แล้ว
อุ๊ย
หมี่หุ้น
ภาษาบ้านเราเลยอ่ะ
ภาษากลาง
โตขึ้นอ่ะกูจะเป็นพระเอกแบบหวังเจี้ยนเว้ย
นี่ นี่
ว้า
เป็นไอดอล
ว้า ความ
เป็นไอดอล
คนทรยศถึงตายสถานเดียวเท่านั้น จงรับผลกรรมของเจ้าซะ
นักแสดงคนแรกที่เล่นกับผม ก็คือมัน
ช้าก่อน
อืม
หยงเจี้ยน ได้โปรด ปล่อยพ่อข้าไปเถิด
ถ้าเจ้าไม่
แสดงได้ด้วยนะ
ข้าก็จำเป็นต้องลง
กันจนเวลาเซ็งๆ ก็ชอบทำอะไรเหมือนๆกัน
อุ้ย
เออน่ารัก
น่ารัก อยากไปทะเลเลยอ่ะ ตอนโตแล้ว
ยัง
อ๋อยัง
มันมีนิสัยแปลกๆอยู่อย่างหนึ่ง
อืม
คือมันชอบทำจมูกเหมือนเหม็นอะไรสักอย่าง แต่จริงๆแล้วอ่ะมันแค่คันหลัง คงจะมีแต่ผม
อ๋อ
ที่รู้สิ่งนี้
อ๋อเออ
อ่ะทำจมูกเหม็นๆคือคันหลัง
โอ้เอ๋วว่าไง อยากเล่นไหมคะ
อ่าทำไมไม่เลือก อืม อืม
โอเคครับครู
การแสดงละครภาษาจีนเรื่องกระบี่เยอะจัง
ไม่ต้องมีซับเลย ฟังรู้เรื่อง
เรารู้เรื่องภาษาบ้านเรา
อ่ะ
มันใส่วิกได้ จะทันไหมเนี่ย 有一个先生。
เอาไปเอ็นแต่เขากลัว
อ๋อก็กลัวเสียงประทัดเหรอ ช่วยตลอดเลยน่ารัก
นาจิวซื่อซือ
<laughs> ว้าเราเล่นอยู่หลังเวที ดูดิ
ว่ากูอยากเป็นนักแสดงว่ะ
อืม
สุดท้ายอ่ะ คนที่บอกให้กูเล่นอ่ะ ก็คือมึงนะ
ก็ที่กูเชียร์มึงอ่ะ เพราะมึงเพื่อนกู
โอ้ย
กูไม่นึกว่ามึงจะเป็นคู่แข่งกูไง
อีกแล้ว อีกแล้ว หรือเปล่าแบบลูกๆคงรู้แบบ
อือฮึ
ไอ้ยา
เออ
เหลียงก็เสี่ยวยิงชวน
ซบขวา <laughs> ก็แบบน้องคงแบบ รู้สึกเปรียบเทียบ
ฉลองไอ้หุ้นมันเลยกินฟรี
อืม
เหมือนน้องโดนเปรียบเทียบอะหน
อืมใชู่
อันนี้ก็แล้วกัน
<laughs> เขาว่าอย่างนี้แหละเด็กผู้ชายชอบแกล้งเด็กผู้หญิงที่ชอบ
เออชอบ
นี่
ภาพมึงอยู่เชือนมากเลยอ่ะ
ดูเชือน
เชื่อน
<laughs>
3 ชั่วโมง มีตายอยู่แล้วนี่มึง
เหนื่อยขนาดเนี้ย ต้องมีคนดูแลหัวใจแล้วปะ
อืม
โอ้ยยิ้มน่ารักเนาะ
แฟนน่ารักน่ารักพันนี้มา
เกลียด
เฮ้ย ไอ้มี
มดไข่ฟิลิป
เฮ้ยไอ้มอสโอ้โห
ไงวะไอ้เต๋
มากูมา
ตบหัว
โอ้ย
หุยเห็นลางๆยังหล่ออ่ะ
อืม โอเอล
โอ้ย
ดาวภูเก็ตนะ ไอ
อืม
ขาว แบบดูของโอเอ๋วโอเอ๋วได้ 9 เต็ม30
โอ้
อีเต
ดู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 
อย่าสมน้ำหน้าเพื่อนเดี๋ยวทะเลาะกันอีก แน่ อ๋อโอ้น่ารั้
โอ
ก
ย
โอ้โหคุณโฟนตั้ง90,000ตัว90,000 90,000คุณโฟน90,000ว่ะ อู้น่ารักทุกลูก น่ารักจังเลย
โอ้ยคุณแม่
<laughs> เฮ้ยน่ารัก
เออน่ารัก
90,000ก็ไม่น้อยนะ
อืม
ไม่เยอะเลยแหละสำหรับแบบเด็กแบบต่างจังหวัดอ่ะ
ใช่ จะเอารูปลง
เกลียด
คือผมไปถ่ายหนังสือรุ่นมาครับเราซื้อ รีวิวดิ อยากเห็นนะ
มีปัญหาอะไรกูมากปะ
อ่ะ
มีปัญหาอะไรกับมึงตอนไหนวะ มึงอะ มีปัญหาอะไรกับกูปะ
มึงอะมองกูทำเหี้ยอะไร
แล้วมึงมองกูทำไมอะ
มึงอะมองกูทุกวันเลยไอ้สัตว์
แล้วมึงจะทำไมอะ
ไอ้
มึงเวลามานั่งจับผิดกูเนี่ยไปตั้งใจเรียนดีกว่าไหม
อืม
คะแนนมึงจะดีขึ้นอ่ะ ไม่เสือกดิ คะแนนมึงแค่นี้อ่ะ มึงสอบไม่ติดหรอก
เอาอีกแล้วพูด เนี่ยดูพูดแดงอีกแล้ว อืม อย่าร้องลูก
ชื่อมึงพอเลยเดี๋ยวกูไปเองกูแนะนำมึงอ่ะ
ก็ไม่ได้อยากไง
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ ไม่ได้ตั้งใจดูคะแนนกูเมื่อวานเหรอ แล้วไม่ได้ตั้งใจด่ากูเมื่อกี้ใช่ปะ มันแม่งเหี้ย
อืม
เป็นอะไรมากปะ นี่กูอุตส่าห์ไม่ยุ่งนะเว้ย ไม่อยากกลับแล้ว
ดูหนูจะมองเขาแบบนั้นไม่ได้ลูก
อยากอยู่เงียบๆอะ มึงอยู่เป็นเพื่อนได้ปะ
ดูดิ
ด้วยน้ำเสียงด้วยสายตาเออ
ฉันจะยอมเขาทุกอย่าง
ได้ดิ ก็มีหวังอยู่อ่ะพ่อ เพราะว่ามันใช้คะแนนสอบสัมภาษณ์ เกรดแล้วก็ portfolio อ่ะ ก็ลูกก็ทำกิจกรรมไว้เยอะ ยังไงก็น่าจะมีโอกาสติดศูนย์ครับ
แล้วถ้าไม่ติด จะยังไง รีสอร์ทที่บ้านยังอยากทำอยู่ไหม
อืมไปต้อง
มีตังค์
คุณเจ้าของรีสอร์ท
ยังไม่ได้คิดเลยครับ แต่ลูกชอบการแสดงที่สุด ยังไงก็จะพยายามครับ
อย่างแกนะ จะรอดใช่ไหม
เหมือนสองบ้านเขาผิดกันเลยเนาะ
อืม อืม น่ารัก
เต๋เต๋ นะโก เนี่ย กูรู้มึงไม่ชอบกินเว้ยแต่เอาหน่อยมะพร้าวเนี่ยมันสิริมงคล
ไม่เอา
อุ้ยโกก็น่ารักเนาะ
เหม็นนะโก
เหม็นทำไมวะปึกเดียว
ไม่เอา
ไม่ชอบมา
นะขอร้อง กูไม่เคยขอใครเลย
หนึ่งสองสาม
<chuckles> อืม
<laughs>
น้องน้องไม่ชอบมะพร้าว
ดีไหม
เหม็น เอาไอ้เต๋รีบมาดิพวกกูอ่ะลุ้นจนเยี่ยวเหนียวหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น10 คนอ่ะ โอ้ โอ้ย
โอ้ย
ดูไม่ได้ อะโอ้คนแรกเลยอ่ะ
โอ้ย
คนแรกเลย ชื่อแรกเลยอ่ะ แกแปดแล้ว
เดี๋ยวด้วย เฮ้ยโอ้ยว่ะ
อืม ไม่ใช
โอ้ย่
กลัวมาเยาะเย้ยแน่เลยอ่ะ
อืม
จะร้องแล้วอ่ะ
ไม่เอาอะไรกูอีก
โอ้ โอ้ยอย่าร้อง
สะใจกูแล้วใช่ไหม ที่กูสอบไม่ติดอ่ะ กูเรียนเก่งจะตายอ่ะ ทำไมไม่ลองไปสอบรอบแอดมิชชั่นวะ
อืม โอ้อย่าร้อง อืม อืม เพราะว่าโอเอ๋วเป็นเด็กไม่เก่งไงเขาก็กลัวว่าเขาเวลาไปแอดมิชชั่นก็กลัวไม่ได้อ่ะ
มึงอย่ามายุ่งกับกู
อืม ก็เป็นที่เด็กตอนมาตอนเด็กอ่ะเรารู้ได้ไงว่าเขาจะอยู่ตรงไหน เอากระเป๋ามาให้
กูเอากระเป๋ามาให้อ่ะ
อืม
กูคิดว่ามึงน่าจะอยู่ที่นี่
มึงกลับไปเถอะ กูอยากอยู่คนเดียว
โอ้ยจะร้องอีกแล้วอ่ะยุคหมา
กูขอโทษนะ ที่บอกว่า คะแนนมึงแค่เนี้ย สอบไม่ติดหรอก กูรู้สึกผิดว่ะ
อืม จะร้องมา
เออ ช่างมันเถอะ
อืม ดีกันนะ
มีอะไรอีก
อืม
คือกูก็ อยากขอโทษ
อื
พูดไปลูก
ม นี่ร้อง
สำหรับทุกเรื่องที่ผ่านมาเลย
อืม เห็น เต๋ เอ้ย ร้องไห้
ยอด โอ้โหหาดที่นี่สวยและเงียบมาก คือแบบส่วนตัวส่วนตัว กูกับโบเอ๋วชอบมาตั้งแต่เด็กเลย ทุกวันนี้มึงยังนั่งเรือกลับบ้านที่รีสอร์ทอยู่ปะ
อืม ก็ ตอนม.5 ก็ได้คอนโดในเมืองแล้วอะ แต่ว่าเกรดกูตก แม่กูก็เลยยึดคอนโด
อืม
กูนั่งเรือลมตีหน้าเหมือนเดิมอะ
อืม
แล้ว บ้านมึงอะ หมี่ฮกเกี้ยนขายดีเหมือนเดิมปะ
ดี ยังมีเส้นหมี่หุ้นที่มึงชอบขายเหมือนเดิมด้วย
อืมจำได้หมดเออ อีกแล้ว อีกนิดนึงลูกพยายามหน่อยลูกอีกนิดนึง อีกนิดนึง ดีแล้วลูกกำลังดีแล้วลูก
ทำไมมึงไม่เคยทักกูมาเลยวะ
อืม ก็ตอนนั้นมันแบบ
ก็กูไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ มึงก็ไม่ทักกูมาเลยนะไอ้สัตว์
อืม
กูทักมึงไปแล้วแต่มึงไม่ตอบไง
ฝ่ายมดไลน์มาไม่นับดิ
อืม
จริงๆกูตั้งใจทักมึงไปแล้วนะ กูไม่กล้าเขาส่งอะ
อืม
ตอนนั้นกูผิดเหมือนกันอะ กูพูดอะไรไม่นึกถึงใจมึงเท่าไหร่
อืม
มึงไม่ผิดเลยเว้ย
จะร้องอีกแล้วไอ้ยุคหมา
กูแม่ง เห็นแก่ตัวเองอ่ะ
ร้องอีกแล้วอ่ะโอเอล
กูขอโทษมึงเหมือนกันนะ
อ่า อืม
คือแค่ขอโทษกันรู้สึก
มึงไปแดกหมี่บ้านกูกัน
อืม ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
มึงคิดอะไรอยู่วะ เป็นไรปะเนี่ย
ให้กูกลับไปเป็นเพื่อนกับมึงอะ กูเป็นได้นะ
อืม
แต่จะให้กูสนิทกับมึงเหมือนเดิมอะ
อืม
กูไม่รู้ว่ะ
ทำไมอ่ะลูก
มึงจำได้ปะ ตอนเด็กๆที่มึงพูดว่า คนอย่างกูอะเดี๋ยวก็เลิกชอบ
โอ้จำได้หมดอ่ะ
เอาจริงกูโคตรเสียใจอะ มึงรู้ป่ะ กูกดดันตัวเองมากอะ ที่กูพยายามเป็นประธานชมรมการแสดง กูก็ได้เป็น ที่กูพยายามหาคอนเทนต์ลงไอจีเยอะๆอะ กูอยากทำให้มึงเห็นว่า กูยังไม่ได้เลิกชอบ
อืม
แบบที่มึงพูดอะ แต่พอกูเห็นมึงเก่งขึ้นเรื่อยๆอะ
อืม
กูแม่งก็หมั่นไส้มึงว่ะ
อืม
เออ เข้าใจ เอาที่มึงสบายใจ
อืม
ยังไม่ต้องกลับมาสนิทกันเหมือนเดิมก็ได้
อืม
เวลาอีก3 เดือนอะ เลย mission ด้วย
อืม
น้องมีความแบบตากว้างอ่ะ
อืม
มึงติดแล้วอ่ะ กูก็ต้องติดให้ได้
อืม
สายตาเขาดีทั้งคู่เลยอ่ะ
มึง สอบเป็นไงบ้างวะ
อืม
ไม่ได้คุยกันเลยเนาะ
อืมอืม
ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้หรอก
อืม กลับมากินที่บ้านเลย
ขอให้มึงสอบติดนะ โชคดี
อืม อืมยังอยู่เลย
โอ้ ย
กูอยากเอาหนังสือติวมาให้มึง นึกขึ้นได้ ก็เลยอยากเอามาให้เลย
อ๋อ
อือหือ ให้เขาอ่านสักเล่มก่อนไหม
อืม
กูกลัวมันเปียกอ่ะ
ให้เป็นทั้งกระเป๋าเลยเหรอ
เออ
อ่ะ
เอ้า
ให้หมดเลย
นี่แหละคนที่ได้แล้วก็ชื่อแบบนี้เลยเนอะ
กูเอามาให้มึงทุกวิชาเลยนะ กูอยากให้มึงอ่านติวเยอะ ก็ หลังจากนี้กูก็คงว่างยาวแล้ว ให้กูติวจีนให้ไหม ฮะ เออ เอานะเดี๋ยวติวไปเราก็กลับมาสนิทกันเอง
เข้าหาเขาก่อ
อื
น
ม
ตอบลูกตอบลูก
เคยมา
เคย เคย
可以。